สวัสดีครับผม บ้านสวนทอฝันไร่อุ่นไอดินครับ นี่คือส่วนของหนองครับส่วนของหนองหรือว่าคลองน้ำเนาะ คลองไส้เป็ดแล้วกันอ่าคลองไส้เป็ดคลองไส้ไก่เนาะ นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นโคกครับโคกก็จะผสมผสานไปด้วยไม้ <coughs> นะครับ ไม้ห้าระดับครับอ่ามีแล้วก็ ไม่พออยู่พอกินเนาะเออนี่แหละครับผมนี่คือส่วนของโคกครับกับเป็นต้นนี่ต้นซาดเนาะ ต้นซาดต้นแดงนะต้นซาดต้นแดง หลังจากนั้นนะครับพ่อ ปลูกไปสองปลูกไปสองสามปีครับผมก็สิมี ผลผลิตครับนั่นคือหญ้าคาครับผม นี่ครับ หญ้าคานี่ก็สิเอาไปปุ่นครับยังหกอยู่เด้อใครอยากมาเก็บเห็ดก็มาเด้อครับเด้อ ใครอยากมาเก็บเห็ดก็มาครับผมอยากมาเก็บเห็ดก็มา หญ้าคาสิเอาไปมุ่ง อ่ากระท่อมเนาะมุ่งมุ่งมุ่งเถียงนามุ่งเถียงนาครับผม เถียงนาหรือว่าบ้านน้อยๆก็ได้นะครับ นี่คือ มาเกี่ยวนะครับเกี่ยวเพื่อสิไปไผ่ นี่ครับสะอาดสะอ้านเฮ็ดให้สะอาดสะอ้านน้ำเราก็ เกิดประโยชน์ครับ เกิดประโยชน์ครับผม นี่ปลายางยางนา